ไปดิพี่น้องอยู่กับชอวกิเทมกับชาลาบกันงานยัง,าาง,งยไงตามสไตล์ซาลามาเมนูจิปุ่มจิโลอเอาขี้ออกเลยเนีย่ได้พอป่อนพอแจ่วอยู่พี่น้องเลยอากาศก็บห้อนหอนคุดกับว้วสิเป็นล,ม,ลมเป็นลมแดดก่อนแดดแท้แดดมะเอาไผ่ขอเมนูทอดมาบเได้ทอดเนาะเพราะมันน้อยพอดสิบอพอกิน,นของอันธวานน้อยนี่ต้องปุนเนาะหลายจังโอด มันเดดบาไหวพูดก็ได้แต่ว่าพื้นที่กะมัไม่ไหลก็ได้ถ้าพื้นที่หลายไขยมันก็สิไหลอยู่ถ้าเพียวโบจักมองคุดไงพื้นที่มองไหนก็มีแต่น้ำมันยำกระทันได้อะเอ็ดไขายหลายปันใดเแาละพี่น้องอันตัวแม่นะมีแต่ไข่ต็มทงเลยหลายให้ไหลว่ะไข่เนี่ยกำลังมันจีโรยยำนี่เอากระติมาคัวานะคว่วตัปุ่นคือเกาหอยละมา กลัวเลยเอาไปเลยมันกรบดูดูห <c oughs> นาวบ่หนาวใจดูดูหนาวใจมันหนาวกายได้หนาวใจ <c oughs> ตอ้ไฟค่อลุกคักเลยแดดกับผู้นอนคักแต่และมือ hãy không thèm, chịu đâu hãy chịu ăn thèm cho tôi vô yêu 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 นีไแหละปา้าดไข่ออกมาเบิดเดีวที่มาคามั่วมะเผ็ดเอ่อเออเออออ๊อ ละเมอพี่น้องว่ะพุทิปป้อมเขาจะบวไหวได้นด้นด้ก็ <laughs> <laughs> เป็นลมมาได้แล้วเมนูวัดเร็วทันเจย์เมามาตำเนี่ยพี่น้องมัน้ย ซาเพียวก็จะมักแบบปนแห้งเกา่าเนาะจะเป็นปนพวกกันแมงนี่งนะจะเพียวจะบดใส่น้ำจะเพียวบบมักแบบว่าที่มันมีน้ำแตาเป็นปนปลาบบบนาะมักดูแบบใส่น้ำมักไขมักมันนะเ็ดกระเทียมมักไขมักมันมักอีชั่นแล้วตั้งหาของธรรมชาติ ัวไข่ออกเบละเต้นดวงเด้งนุงเด้งของเบิดไข่มันจะเป็นเม็ดน,น้อยๆเนาะไข่มันเวลามันถึกอันน้ำมันผมแตกตุ๊บตุบตุ๊บตบอยู่มันขามัน ของดีมีหน่อยมาพี่น้องแส่ประแดกประแดกเบิดอีละ่ะโอ้จะเป็นล่มแน่เนี่ยประแดกเบิดของแซบ่เบิดในี่ฟ้าไปซื้อมาตุนไว้ได้ กำสั่งเรเป็นรุ่มทแท้ๆทาบริษัทสินประแดงซิมสิมไม่เยอะเบาวเลยแซบปรุงเพอเดี๋ยวจกุก อาาพี่น้องแล้วแหละเจวกิโลผักกับกับผักกัญญามักแดงบึงเข่าเหนียวครับปันตังดึงกับพื้นเหนียวครับมาพี่น้องเนยเมนูเฮาเท่านี้ละกันแล้วขาบแล้วเวียนไปอย่างมากมายเนาะกับชีวิตหากินหาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่กะ ได้ทั้งความซุกได้ทั้งแนวกินแบบว่าสุดซุดไม่ไม่แนวกินธรรมชาติแบบเนี้ยทั้งแเสพน้องบวรวงโบรายแล้วแต่ก็พอแล้วขับไปมื้อเืออือาการยาปวดเนีมันเริ่าจะเป็นดอกแล้วน้องมันมีดอกแล้ะอืมมันจะมีชอ่อดอกอืชอ่อดอกมันอัการยาหนามร้อยหลายมือหนามคมครับ โอ้หอมลองนมแพเพียวจำพันธได้เคยอันลองตำส่ปปายแห้งเนะกินมันจะหอมคือเมนแข็งจำพันธได้เคยอยู่ป้าจ,จิโรอ่อขึ้มันแทะแสบพักมาพี่น้องกินํำกันทุกคู่ทุกคนเลยบางลวาวางไทยตามประเทศเาลาบไมน,นีี้ก็ขอจะลาไปก่อนเพราะกำลังคิดหน้านะสบายดี